เพนนีมาพร้อมกับเสื้อ cotton นะคะ สวัสดีค่ะ เป็นผ้า cotton ลายจุดในตัวนะคะ ทรงคอลักษณะออกปาดนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีงานปัก ลูกไม้ขึ้นมาใหม่สำหรับในรุ่นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าช่วงเหนืออกนะคะ จะเกิดความโปร่งของรูปร่างนะคะ แล้วก็มีการ ตัดต่อแต่งทริมนะคะ ตัดชิ้นต่อชิ้นเลยค่ะ ตีเกล็ดแล้วก็ตัดชิ้นต่อชิ้นนะคะ มีกระดุมที่ขอบแขนด้วยนะคะ ในมือเพนนีนี่คือรีวิวที่ไซส์ S อก 36 นะคะ สะโพก 40 ความยาว 22 นิดๆนะคะ มีงานตีเกล็ดผ้าไม่ฟูค่ะ มีซับในเป็นผ้า cotton เย็บติดให้นะคะ เนื้อใส่สบายค่ะ สีขาวค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีกระดุมหลังให้ 1 เม็ดนะคะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงไซส์ 2XL อก 44 นะคะ สะโพก 48 ความยาวเกือบๆ 25 นะคะ ทรงแขนนะคะ 3 ส่วนนะคะ วงแขนทำกว้าง